วันที่ 5 พฤษภาคม 2556 นะคะขณะนี้เวลาประมาณ 8:40 น.นะคะวันนี้เรามาทำการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพนะคะที่ต้นมะขามนะคะอายุ 3 ปีด้วยกันนะคะที่ไม่เคยออกฝักเลยนะคะ พี่การบอกว่าปลูกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นพันธุ์มะขามเปรี้ยวนะคะซึ่งยังไม่เคยออกฝักเลยตอนนี้เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเพิ่มเติมให้นะคะ ขณะนี้เราก็อยู่ที่กลุ่มสาธิตนะคะการแปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพนะคะที่ตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะฉีดพ่นนะคะทั้งต้นเลยนะคะ ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่เป็นการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 เป็นครั้งที่2นะคะจากครั้งแรกที่เรามาทำการฉีดนะคะเราก็ได้การทำการตัดแต่งกิ่งเพิ่มเติมไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็เดี๋ยวครั้งนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเพิ่มนะคะให้เขาอยู่ในทรงพุ่มนะคะ ซึ่งจากการสังเกตนะคะก็จะมีการแตกดอกนะคะเนี่ย แตกยอดอ่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ แตกยอดอ่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเขามีปัญหาเรื่องการออกดอกนะคะเราก็จะทำการฉีดพ่นทั้งต้นเลยนะคะแล้วก็ พ่นที่โคนต้นไปด้วยนะคะ ลงดินนะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ เราทำการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 เป็นครั้งที่2นะคะ
บางคนเขามีตัวฉีดอย่างมะม่วงสูงๆที่มันได้นี่เขามีฉีดครึ่งหนึ่ง
อันนี้ลงที่โคนต้นด้วยนะคะ
หัวแรงกว่านี้
ชุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาดูผลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับต้นมะขามเปรี้ยวต้นนี้นะคะ
ตะไคร้หอมรู้สึกจะฉีดให้เขาคู่หนึ่งไหม
ค่ะ
ฉีดแล้วเนาะ
และ นะคะต้นนี้นะคะเป็นการฉีดครึ่งต้นเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ น้อยหน่า
ครึ่งต้นนะคะ ครึ่งต้นฝั่งนี้นะคะติดถนนนะคะ ซึ่งจากการฉีดไปครั้งที่แล้วนะคะก็มีการติดดอก
ก็สังเกตอันนี้มันเขาก็เป็นลาดำเนาะ แต่มาดูใบเขาดิหายแล้ว
ออกดอกเพิ่มนะคะ
ใบเขียวสวยเลย แล้วลูกนี่ลูกขยายเดี๋ยวได้กินลูกนะคะรอบนี้ รอบนี้ไม่เป็นเชื้อราแน่ได้กิน
เห็นยอดอ่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ และต้นน้อยหน่าต้นนี้นะคะเราทำการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ใบก็จะมีเพี้ยนะคะลงใบดำๆเพียบเลยนะคะ
ลาดำเยอะ
ลาดำนะคะ อันนี้ก็เป็นการฉีดครั้งที่2นะคะ สังเกตได้ว่านะคะต้นเขาจะใบจะเขียวขึ้นนะคะ จะสวยขึ้นแล้วก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำการฉีดนะคะหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ลงที่โคนต้นด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งที่เสียออกนะคะ กิ่งที่แห้งๆออกนะคะ ให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ได้ดีกว่าเดิมนะคะ นี่นะตอนนี้ได้ทานลูกบ้างไหมคะคุณป้า
ได้ค่ะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้ทานเยอะไหมคะ
มันก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ เดี๋ยวเราฉีดให้เพิ่มนะคะ เราก็จะทานได้เยอะกว่าเดิมนะคะ <laughs> เราแต่งกิ่งให้เพิ่มด้วยนะคะ
ปีนี้ไม่เป็นราแน่นอน นี่ไงแตกใบอ่อนเต็มเลยค่ะ
นี่ก็จะมีการติดลูกนะคะ แตกใบอ่อนด้วยนะคะโหเยอะเลยนะคะ
แตกใบอ่อน
จากรอบที่แล้วนะคะ
นี่ตามนี่แตกใบอ่อน
อันนี้ก็จะมีผลด้วยนะคะ
ออกดอกแล้วคุณป้ามาดูนี่ หนูฉีดอาทิตย์เดียว <laughs> นี่หนูไม่ได้โม้คุณป้าเห็นไหมตุ่มน้อยๆนั่นน่ะ
<laughs> อันนี้ตุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะ
<laughs>
เพิ่งออกแน่นอนนะคะ ตุ่มเล็กขนาดนี้นะคะ ดอกเล็กขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยชัดเจนนะคะ ตามกิ่งต่างๆนะคะ
นี่ดอกน้อยๆนี่ตุ่มนี่ มาดูทางนี้ค่ะทางนี้ ตุ่มเล็กๆ
โอ้ตุ่มเล็กๆเพียบเลยนะคะ นี่ยอดใหม่เขาก็จะออกมาด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ อาทิตย์หน้าเรามาทำการฉีดเพิ่มเป็นครั้งที่3นะคะ ให้ครบรอบเลยนะคะ3ครั้งเท่านั้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็
แล้วก็ต้นยอที่เป็นรา
เรียบร้อยนะคะ
คุณลุงมันออกดอกนะ เนี่ยค่ะ หนูฉีดไปครั้งเดียวออกดอกเล็กๆนี่
ครบแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ใช่มะขาม
อันนี้เราก็จะมาดูต้นยอนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นใบเป็นเชื้อรานะคะดำๆเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าใบเขาดูดีขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยนะคะ ใบจะเขียวขึ้นนะคะ นี่นะคะ ตรงที่เรา พ่นจ่อสาเหตุเพราะว่าเขา เป็นโรคนะคะ เราสามารถฉีดพ่นที่ใบแล้วก็ที่ต้นนะคะลงโคนต้นได้เลยนะคะ เพื่อทำลายเชื้อโรคนะคะ เชื้อรานะคะ ที่เขาเป็นอยู่นะคะ
นี่เรามาฉีดมะยมให้ด้วย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราครั้งหน้าเรามาพบกันนะคะ กับหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ G2 นะคะ